กลับมาตามประเด็นการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวานก่อนนะคะก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะหลังจากที่ที่ประชุมเนี่ยอยากจะให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ลุกขึ้นอภิปรายในเรื่องของเหตุการณ์ปะทะกันในเมื่อวันเสาร์ที่
ครับ
สิบ เมษายนที่ผ่านมาก็เลยมีการประท้วงประท้วงอะไรกันมากมายนะคะ เหตุการณ์ในสภาเนี่ยมีการตอบโต้กันเป็นระยะอย่างนายแพทย์ประสิทธิ์ชัยวิรัตนะสสชัยภูมิจากเพื่อไทยอภิปรายขอให้นายกเปิดประชุมร่วมรัฐสภาตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เพื่อให้สมาชิกร่วมกันแสดงความคิดเห็นและทางออกเปิดโอกาสให้นายกขอโทษประชาชนนะคะจากเหตุการณ์ สิบ เมษายนโดยนายแพทย์ประสิทธิ์จากเพื่อไทยเนี่ยบอกว่าวันนี้เนี่ยทุกคนต้องให้อภัยกันแม้ล่าสุดมีผลพิสูจน์จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติระบุว่าสื่อมวลชนญี่ปุ่นเสียชีวิตเพราะถูกกระสุนจากฝั่งทหารนะคะและตนเนี่ยไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บ ยืนยันว่าใช้กระสุนจริงยิงเข้าใส่ประชาชนจนทะลุปอดก็เลยมองว่าต้องปัญหาเหล่านี้ต้องนำเข้าสู่สภาบรรยากาศตึงเครียดมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเพื่อไทยลุกขึ้นพูดหลายคนนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสน่านเพื่อไทยเองนะคะก็เสนอให้นำรายงานของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงจากเหตุการณ์ชุมนุมทางการเมืองเมษาห้าสองมาร่วมพิจารณาด้วยนายพีรพันธ์พาลุสุขสสยโสธรจากเพื่อไทย ก็มีการเสนอยติขอให้สภาตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญตรวจสอบข้อเท็จจริงเหตุการณ์ สิบ เมษาแต่ปรากฏว่าทางวิปรัฐบาลเนี่ยมีการทักท้วงนะคะอย่างคุณวิทยาแก้วพลาไดสสนครศรีธรรมราชประชาธิปัตย์เป็นประธานวิปรัฐบาลด้วยก็บอกว่ามีสมาชิกแสดงความไม่สบายใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดังนั้นควรจะนำปัญหานี้กลับมาพูดกันในสภาโดยนายกขอเปิดสภาตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ด้วยฟังกันไปฟังกันมาสสเพื่อไทยพูดหลายคนประชาธิปัตย์ก็ลุกขึ้นพูดฟังกันนานเป็นชั่วโมงค่ะในที่สุดเนี่ยตัวของนายกอภิสิทธิ์ วันนี้ถ้าเห็นหน้าค่าตาตามหน้าหนังสือพิมพ์ก็เคร่งเครียดเนี่ยนะคะเลยลุกขึ้นชี้แจงในเรื่องการตั้งกรรมาธิการวิสามัญสอบข้อเท็จจริงให้ประธานวิปรัฐบาลเนี่ยหารือกับวิปรัฐบาลทุกพรรคว่าจะเห็นด้วยตามที่วิปฝ่ายค้านเสนอหรือเปล่านะคะซึ่งเป็นเรื่องที่สภาจะวินิจฉัยแล้วก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยวุฒิสภามียติอภิปรายทั่วไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด วันศุกร์ ยี่สิบสาม ก็จะเป็นช่องทางหนึ่งที่ใช้พูดกันแล้วก็พูดไปถึงประเด็นที่ว่าฟังหารือในที่ประชุมสภาเนี่ยนะคะพบว่าสสอยากให้เปิดประชุมร่วมรัฐสภาวันนี้กล่าวหาตนรัฐบาลเจ้าหน้าที่รัฐแต่คงไม่ใช่จะมาพูดรายละเอียดในวันนี้แล้วนายกก็ยืนยันว่ารัฐบาลไม่มีความคิดทำร้ายประชาชนด้วยไปฟังบางช่วงบางตอนของการชี้แจงในสภาเมื่อวานจากนายกอภิสิทธิ์ค่ะ
เมื่อสักครู่ผมฟังเนี่ยก็มีความเข้าใจตรงกันว่า อยากจะให้รัฐบาลเนี่ยได้อาศัย มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รัฐธรรมนูญในการที่จะเปิดรับฟังความคิดเห็นของสมาชิกรัฐสภา ผมกราบเรียนอย่างนี้ครับว่าในเบื้องต้นขณะนี้เนี่ย ทางวุฒิสภาเองก็มี ญัตติในการที่จะเปิดอภิปรายทั่วไป ซึ่งในปัจจุบันก็กำหนดเอาไว้ว่าจะเป็นวันวันศุกร์ที่จะถึงนี้ ผมอยากจะกราบเรียนกับเพื่อนสมาชิกนะครับ ความจริงวันนี้ก็มีการ กล่าวหากับผมกล่าวหารัฐบาล กล่าวหาเจ้าหน้าที่ของรัฐ คงไม่ใช่เวลาที่จะมาพูดจารายละเอียดกันในวันนี้ แต่ผมยืนยันได้ว่า รัฐบาลนี้ไม่มีความคิดที่จะไปทำร้ายประชาชน เมื่อสักครู่ผมฟังเนี่ยก็มีความเข้าใจ
หลังจากนายกอภิปรายชี้แจงนะคะก็ยังมีการลุกขึ้นพูดนะคะลุกขึ้นพูดแล้วก็มีการตอบโต้กันไปมาจากซีกของฝ่ายค้านกับรัฐบาลประท้วงกันวุ่นวายมีการพักการประชุมกันไปด้วยเนี่ยนะคะช่วงหนึ่งของการประท้วงเนี่ยอย่างนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมสสพิษณุโลกประชาธิปัตย์บอกว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นเพราะมีสสไปขึ้นเวทีสนับสนุนนปช ในที่สุดสสก็พาประชาชนไปตายนายกพยายามแก้ปัญหาอย่างดีที่สุดภายใต้กรอบกฎหมายแล้วถือเป็นรัฐบาลแรกที่มีคนเสียชีวิตจากเหตุการณ์แต่ประชาชนยังสนับสนุนให้กำลังใจทหารที่บาดเจ็บพอคุณหมอวรงค์จากประชาธิปัตย์พูดแบบนี้โดยเฉพาะประโยคที่ว่าสสพาคนไปตายเนี่ยสสเชียงรายเพื่อไทยนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน ประท้วงมีการชี้หน้าด้วยชี้หน้านายแพทย์วรงค์แล้วก็พูดประโยคนี้ค่ะบอกว่าเป็นการกล่าวหาสสทั้งสภาว่าพาคนไปตายแน่จริงขอให้บอกมาว่าสสคนไหนถ้าผมไปชกหน้าคุณแล้วจะว่ายังไงนะมาอีกแล้วนะคะประเด็นชกหน้านายแพทย์วรงค์ก็เลยตอบโต้ผมยังทนฟังที่พวกท่านพูดว่านายกสั่งฆ่าประชาชนได้แล้วทำไมจึงทนฟังกันไม่ได้กับคำพูดนี้ทำไมกินปูนร้อนท้องนะคะก็วุ่นขึ้นวุ่นขึ้นในที่สุดคุณสามารถแก้วมีชัยทำหน้าที่ประธานตอนนั้นก็เลยต้องสั่งปิดการอภิปรายแล้วก็ลงมติปรากฏว่าที่ประชุมเนี่ยมีมติไม่รับญัตติให้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญสอบข้อเท็จจริง สิบ เมษายนด้วยคะแนน สองร้อยสามสิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด งดออกเสียง สาม เสียงไม่ลงคะแนน สิบเอ็ด เสียงนะคะถือว่าญัตตินี้ตกไปนายแพทย์ชลน่านก็เลยประกาศว่าจะไม่ร่วมสังฆกรรมเสร็จแล้วสสฝ่ายค้านก็ walk out ออกจากห้องประชุมไปเลยนะคะ